กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ชาวราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับสู่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในด้านใดกันบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ หรือท่านที่วางดวงลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านอยู่ในลัคนามังกรก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีมังกรจะมีดวงดาวเด่นๆนะคะ ที่จะยกย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาที่ให้คุณกับชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ชาวราศีมังกร คือดาวพระราหู ย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ เวลา เก้าโมงสี่สิบสี่ นาทีนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ส่งผลให้ชาวราศีมังกร จะมีการเงินโชคลาภนะคะ ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความยั่งยืนนะคะ จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะ นะคะ เป็นมหามงคลของชาวราศีมังกรเลยทีเดียวนะคะ แล้วอีกคราหนึ่งนะ ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นช่วงที่ ดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอีกช่วงหนึ่งคือช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะ ชาว ราศีมังกรส่งผลให้คุณเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของการงานการเงิน มีชื่อเสียงความโด่งดังความร่ำรวย นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนะคะ คุณอาจจะมี อ่า เรื่องราวอะไรที่เป็นงานเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ อะไรตรงนี้นะ คุณกลับมาฟื้นคืนความคิดดีๆนะ ชาวราศีมังกรนะ กลับมาพลิกฟื้นในเรื่องเก่าๆเนี่ย จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะหาเงินหาทอง แล้วก็ร่ำรวยโด่งดังในโปรเจกต์นั้นๆได้เลยนะคะ ชาวราศีมังกรในเรื่องของดวงดาวว่าไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่ ให้กับชาวราศีมังกรกันนะคะว่าในปี หกสิบแปด นี้ดวงชะตาของคุณจะเฮงจะปังขนาดไหน นะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบรายบุคคลเป็นดวงคุณเอง สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์นะ ไป entertain ลูกค้าไป entertain ลูกน้องงาน Thank you Party ทั้งหลายนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เดียวกันนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ขลังออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาเปิดไพ่ขลังออราเคิลกันก่อนนะคะ ชาวมังกรนะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ภาพรวมของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ชาวราศีมังกร การงานการเงินความรัก ผู้หลักผู้ใหญ่บริวารนะคะ โชคลาภ ชื่อเสียงเงินทอง พลังงานไพ่ค่ะ ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะ ชาว ราศีมังกรตัวตนของคุณได้ไพ่ โอ้โห เห็นไหม ชาวราศีมังกรผงาดมากนะ Lion King Lion Queen นะคะ ชาวราศีมังกรนะ คุณจะกลับมายิ่งใหญ่นะ มาประกาศศักดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนของตัวคุณนะ เป็นดาวประจำตัวของตัวคุณนะคะ คุณจะกลับมายิ่งใหญ่ มาโด่งดังร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีมังกรนะ เป็นคนที่มีพลัง power อำนาจวาสนาบารมี ความดูดี ความเก่ง ความน่าเกรงขามนะคะ มีแต่คนนับหน้าถือตา มีแต่คนเชื่อถือเครดิต มีแต่คนให้เครดิตคุณนะคะคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างที่สุดเลยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ เป็น ดวงชะตาที่ดีที่สุดเลยนะ ใครหลายๆคนนะ ชาวมังกรนะคะ ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ ในตำแหน่งตัวตนนี้คุณได้ Lion King เลยนะ ชาวมังกรนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีมังกร ในตำแหน่งบริวาร ลูกน้องลูกจ้าง พ่อแม่ วงศาคณาญาติ สามีภรรยานะคะ สังคมที่แวดล้อมตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่อะไรคะ โอ้โห ชาวมังกร เพียบพร้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความ balance ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว กับลูกน้องลูกจ้างบริวารนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ เอ่อ ได้รับโชคลาภจากบุตรลูกน้องบริวารนะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของชาวมังกร จะเป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบสุดๆ ดีสุดๆเลยนะ ชาวมังกรนะคะ ในรอบ สิบแปด ปีนี้นะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุ ความรู้สึกนึกคิดของคุณ สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ หรือว่ากำลังจะเผชิญอยู่นะคะ หรือสุขภาพร่างกายของชาวมังกร คุณได้ไพ่อะไรคะ ชาวราศีมังกร บางคนก็มีความโศกเศร้า เออ หรือว่าแบบลืมอดีตไม่ได้ ลืมอดีตที่เจ็บปวดไม่ได้ บางคนน่ะ เคยเป็นคนที่แบบว่า รวยสุดๆนะคะ หรือดวงคุณเคยพุ่งมาสุดๆในอดีตน่ะ บางคนเนี่ย เอ่อ โหยหาความสำเร็จ โหยหาคนรัก โหยหาทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวมังกรบางครั้งคุณก็หวนคิดเรื่องราวเก่าๆ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด เออ นะคะ ชาวมังกรนะ ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณนะคะ ไม่ต้องย้อนกลับไปคิดเรื่องราวอะไรที่มันไปตอกย้ำความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดไม่มีประโยชน์ เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ ชาวราศีมังกรนะ คุณโหยหาบางอย่างที่ผ่านมา ที่มันไม่สำเร็จ ที่มันผิดหวัง ที่มันทำให้คุณแบบไม่สบายใจอ่ะ คุณต้องปล่อยแล้วล่ะนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ปล่อยไม่งั้นคุณจะเป็นโรคเครียดหรือว่าโรคซึมเศร้านะ นะคะ ชาวราศีมังกรไปตกอยู่ในตำแหน่งอายุด้วย มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายคุณด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ไพ่ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงาน กิจการการงานนะ การขยับขยาย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอวยยศ ชาวราศีมังกร ได้ความเครียดเกิดขึ้น แสดงว่างานคุณจะเยอะขึ้น นะ งานคุณจะเยอะขึ้น งานคุณจะหนักขึ้น คุณจะเกิดความตึงเครียด นะคะ อาจจะต้องคิดงานเยอะ เออ นะคะ เคร่งเครียดกับเรื่องงาน ธุรกิจการงานมีเข้ามาเยอะแยะมากมายเหนื่อย นะคร่ำเคร่งกับเรื่องของการงานการวางแผนการตัดสินใจ เออ นะคะ ชาวมังกรนะ นะคะ มีความเครียดในเรื่องของงานงานถือว่าดี นะคะ เพราะว่ามีงานเยอะนั่นเองนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมานะ ชาวราศีมังกรในตำแหน่ง ชื่อเสียงโชคลาภนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆนะคะ ชาวราศีมังกร ในตำแหน่งนี้คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ Depress อ่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงเนี่ย คุณอาจจะเสี่ยงเองไม่ได้นะ คุณอาจจะต้องให้ทางบริวาร เออ บริวารคุณเสี่ยง เพราะว่าคุณไปตก เอ่อ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตำแหน่งบริวารนะคะ คุณอาจจะได้เงินได้ทองจากการทำงานนะคะ ได้เงินได้ทองจากการบุกบ่าฝ่าฟัน การลงทุนลงแรง การเหนื่อยยากนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานมากกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบโชคลาภนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ คุณมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองจากการทำงานนะคะ แล้วก็จากบริวารให้โชคให้ลาภคุณซะมากกว่านะ ชาวราศีมังกรนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโดดเด่นไปกับทางในเรื่องของบริวารให้คุณให้โชคนะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง มูลละ ที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรที่ผ่านมา คุณอาจจะแบบว่า เอ่อ ใจด้านชานะ รู้สึกว่าเฉยๆ หรือว่ารู้สึกแบบ ไม่ค่อยยินดียินร้ายอะไรสักเท่าไหร่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจหรือว่าความรักนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะมองว่าในปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย มันอะไรมันก็เหมือนแบบถูกฟรีซถูกดอง ถูก เอ่อ ถูกสตาร์ฟไว้อะ เออ ไม่มีการเคลื่อนที่หรือว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในปีนี้นะ ในช่วงกลางปีไปแล้ว แล้วยิ่งเป็นช่วง เอ่อ สิงหาจนถึงปีหน้าเนี่ย ชาวราศีมังกรคุณจะแบบเป็นอะไรที่แบบว่ากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ กลับมามีความสง่าผ่าเผยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวมังกรนะ บางคนก็ใจด้านชาในเรื่องของ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ บางคนอาจจะแบบโสดมานานได้ด้วยนะ ชาวมังกรที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีมังกร ในตำแหน่งอุตสาหะ คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาว ราศีมังกรเห็นไหมคะ ในตำแหน่งอุตสาหะ คุณได้ไพ่ Destiny ไพ่พญานาคนะคะ คือคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน เป็นที่ตั้งนั่นเอง คืออาจจะต้องใช้ความพยายามบุกบ่าฝ่าฟัน ต้องมีความขยันอดทนนะ แล้วคุณจะสำเร็จยิ่งใหญ่ นะคะ ไพ่นี้คือเป็นไพ่พรหมลิขิต ไพ่เดสตินี รวมถึงใครหลายๆคนนะคะ อาจจะมีคู่ครองคนรัก มีคนที่ใช่ คนที่ชอบนะ หรือสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัว หรือว่ามีความรักมีครอบครัวได้ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ชาวราศีมังกรก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ คุณจะพบเจอคนที่เป็นคู่ คนที่ใช่ คนที่รักคุณอย่างจริงใจนะ หลังจากที่คุณแบบว่าเฉยชามาเย็นชามานะคะ ชาวมังกรปีนี้เป็นปีของคุณ จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของธุรกิจการงานนะ การลงทุนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดัน ชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะ เต็มใจที่จะช่วยด้วย เออ นะ เต็มใจที่จะช่วย เต็มใจที่จะทำให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนตรงๆ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นในคุณงามความดีตรงนี้ของคุณนะ คนที่เป็นแบ็คของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ยิ่งใหญ่ด้วยนะ ชาวมังกรเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในแวดวงผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะอยู่ในแวดวงของสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานราชการนะ เป็นคนที่มีแบ็คดีนะคะ ชาวมังกรนะ ในปีนี้นะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา เอ่อดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าจะสนับสนุน น่าจะ support น่าจะส่งเสริม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะเป็นในเรื่องของการ support ในเรื่องของ connection ก็ดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมี power มีพลังอำนาจมาก และเขาก็จะช่วยเหลือคุณด้วย ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นไพ่ที่ดี รวมถึงชาวราศีมังกรหลายๆคนนะคะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ เอกสารสัญญา นิติกรรมสัญญาอะไรที่เกี่ยวข้องกับราชการหน่วยงานราชการนะคะ นิติกรรมหรืออาจจะมีในเรื่องของขึ้นโรงขึ้นศาลคดีความ สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ ชาวมังกรนะคะ คุณจะไม่โดนเอาเปรียบนะนะคะ จะเป็นลักษณะตัดสินถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดนั่นเองในช่วงปีนี้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ชาวราศีมังกร ตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยา โอ้ ศัตรูคู่อาฆาต ไม่มีเลยนะ ชาวมังกรนะคะ เหมือนเป็นลักษณะที่แบบว่าปล่อยวางกันแล้ว รู้สัจธรรมกันแล้วนะคะ ไม่มีใครมาอาฆาตใครนะคะ หรือเป็นลักษณะแบบว่า เออ ปล่อยไปเถอะ ปล่อยวางกันแล้วนะคะ ปล่อยวางกันไปแล้ว ไม่มีอาฆาตมาตร้ายแล้ว นะคะ ศัตรูก็แพ้ภัยตัวเองไปนะคะ ศัตรูก็นิ่งเงียบไป ศัตรูก็ ไปใฝ่ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ หรือมาญาติดีกับคุณก็ได้ นะคะ ชาวราศีมังกรนะ มันเป็นลักษณะให้อภัยกันนะนะคะ รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วนะคะ มองว่าการที่เรามาอาฆาตมาตร้ายกันต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ อ่า ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวมังกรนะ มีการให้อภัย เออ มีการปล่อยวางกันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาตนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ ดีสำหรับคุณนะคะ ปีที่ยิ่งใหญ่นะ คุณจะมีความประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของไพ่ยิปซีกันบ้างนะ ชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ชาวมังกรหลายๆคนอยู่ต่างประเทศก็ได้ ทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ หรือเป็นคนที่จะต้องแบบโยกย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากในต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ไกลบ้านไกลช่องไกลสถานที่เกิดนะคะ Temperance เนี่ย นะ มีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดียิ่งขึ้น The Star โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความร่ำรวย ความอยู่เย็นเป็นสุข ความมีชื่อเสียงโด่งดัง เห็นไหม ตามดวงดาวเลยนะคะ ไพ่ The Star เนี่ย คือความโด่งดัง ความประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ Wheel of Fortune เห็นไหมคะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะ ชาวราศีมังกร ความร่ำรวย บ้านอสังหาที่ดิน อืม โอ้ Two of Cups Page of Cups โอ้โห ชาวราศีมังกรนะคะ โดยภาพรวมอยู่แล้วเนี่ย คุณจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีอยู่แล้วนะคะ กลับมาเป็นที่หนึ่งอีกครั้ง กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง กลับมาสู่เวทีสังเวียนที่คุณเป็นผู้ชนะอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นดวงที่ดีที่สุดของคุณนะ ชาวมังกรหลายๆคนเนี่ยจะกลับมาหน้าชื่นตาบานอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีมังกร คนที่กำลังรอข่าวสารในเรื่องของการเดินทาง บางคนอาจจะต้องแบบเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เดินทางไปเรียนต่างประเทศ คนที่รอในเรื่องของการตอบรับวีซ่า นะคะ ตอบรับจากสถาบันการศึกษา ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ Two of Wands นะ บางคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ชาวมังกรที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ได้รับข่าวดีเกิดขึ้นในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ชาวราศีมังกรนะคะ คนที่อยู่ในสายงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการติดต่อประชาสัมพันธ์ประสานงาน นะคะ งานออนไลน์ เออ คนที่อยู่ในงานออนไลน์ งานต่างประเทศ นะคะ ดารานักร้องนักแสดงงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ พิธีกรนะ หรือคนที่อยู่ในสายศิลป์สายอาร์ตทั้งหลายทุกแขนงทุกศาสตร์นะคะ เอ่อ ร้านอาหารของกินของใช้ของสวยงามนะคะ โรงแรม เสื้อผ้าหน้าผม รีสอร์ท โฮมสเตย์ ทุกสิ่งอย่างเลยนะ หรือชาวมังกรที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ ชาวมังกรที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ ค้าขาย อสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน เออ นะคะ บางคนขายรถ ขายเรือ ขายอะไรก็ได้ที่มันเป็นของ ใหญ่ๆเลยนะ บางคนขาย เอ่อ เครื่องบินอะไรก็ได้หมดเลยนะ ชาว ราศีมังกรนะคะ เพราะว่านี้คือหมายความว่าทรัพย์ใหญ่นะ ทรัพย์ใหญ่หลักประกันใหญ่ๆ คนที่ขายหลักประกันอะไรใหญ่ๆนะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะ มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก รวมถึงคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากด้วยนะ ชาวมังกร นะคะ คนที่ทำงานออนไลน์ก็เป็นคนที่แบบมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น YouTube มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น อ่า มียอดซับเยอะขึ้น เป็นคน ที่มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่เป็นขวัญใจของ เอ่อ ผู้คนทั่วไป นะคะ ใครๆก็รักคุณ ใครๆก็อยากส่งเสริม ใครๆก็อยากสนับสนุนคุณนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ชาวราศีมังกรที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงาน ช่วยเหลือผู้คนนะ หมอแพทย์พยาบาลที่ปรึกษา จิตแพทย์อะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ ทำงานมูลนิธิ ทำงานอยู่ในฝ่ายที่แบบช่วยเหลือผู้คน หมอดู ได้หมดเลยนะคะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคลินิกเสริมความนา เสริมความงาม wellness care ต่างๆอ่ะ นะคะ อะไรที่ เอ่อ หรือว่าโปรเจกต์งานเก่าๆอะไรที่คุณเคยทำมาแล้ว แล้วแบบว่า พับเก็บไปในปีก่อน ปีนี้เอากลับมาทำใหม่นะ นะคะ เพราะว่าเนี่ยเรื่องใหม่ๆจะกลับมา เรื่องเก่าๆจะกลับมาเป็นเรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรนะ เอากลับมาทำได้นะคะ คุณจะมี ความประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอชาวมังกรอยู่ในปีหกแปดนี้นะ ในเรื่องของการเงินสุดยอดมากๆ ชาวมังกร มีบ้านมีรถได้ นะคะ บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินอสังหาริมทรัพย์คอนโด นะคะ บางคนก็อยากจะซื้อโรงงานได้หมดเลย ซื้อโรงงานใหม่นะ ซื้อที่ใหม่นะคะ ไปซื้อกิจการใครก็ได้ เออ ซื้อกิจการใหม่นะคะ หรือบางคนได้มรดกตกทอด อืม ได้มรดกมีความร่ำรวยเกิดขึ้นนะ มีมรดกนะคะ ชาวราศีมังกรมีลาภใหญ่นะ จากมรดกตกทอดจากงานธุรกิจการงานนะคะ บางคนอยากจะซื้อบ้านก็ได้ มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อที่ดินได้ ขายก็ได้ซื้อก็ได้หมดเลยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ มีความอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้น มีเงินเยอะมากขึ้น นะคะ มีโอกาสได้ทรัพย์อะไรมาแบบว่าไม่คาดฝัน นะ ชาวมังกรนะคะ มีโชคลาภจากเลขบ้านให้โชค เลขความฝันให้โชคนะคะ ลูกหลานบริวารให้โชคด้วยนะ ชาวมังกรมีไพ่เพชร มีไพ่เพชรสองใบเลยนะ ชาวราศีมังกรลูกหลานให้โชค ลูกน้องให้โชคนะคะ ความรักบ้าง ชาวราศีมังกรความรักคนโสด อือหือ คุณจะเจอความรักดีๆ คุณจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ เป็นลักษณะรักรักแรกพบ แล้วก็เป็นความรักที่แท้ที่แท้จริงนะคะ Two of Cups เป็นเนื้อคู่ ไพ่ขึ้นเหมือนกับไพ่ขลังเลยนะคะ แล้วก็ตรงกับดวงดาวคุณด้วย คุณจะเจอคนที่รักคุณจริง คนที่ใช่ คนที่สามารถที่จะแต่งการแต่งงานลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวกับคุณได้ในปีนี้นะ ชาวมังกร แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมมากๆ เป็นคนร่ำคนรวยนะคะ เป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี นะ อาจจะพบเจอกันบนช่องทางออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนต่างชาติที่มาทำงานในประเทศก็ได้ นะ หรือเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศจริงๆก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะไรมาแล้ว นะ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ส่วนชาวมังกรที่มีแฟนมีครอบครัวแล้ว คุณก็จะรักกันยิ่งขึ้นไป นะคะ มีเกณฑ์จะซื้อบ้านใหม่ให้กัน มีเกณฑ์จะซื้อของขวัญ ของขวัญชิ้นใหญ่ โชคลาภใหญ่ให้แก่กันนะคะ บางคนก็อาจจะได้บ้านจากคู่ครองคนรัก เออ ได้บ้านได้รถใหม่นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องดีๆทั้งหมดเลยของชาวราศีมังกรนะคะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การงานการเงินความรัก โอ้โห สุดขีดมากๆ ชาวราศีมังกร มีเรื่องต้องระวังด้วยชาวมังกรนะคะ เรื่องต้องระวังในเรื่องของ อาหารการกินนะ อาหารการกินมันจะทานเยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะ จะมีโรคอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเครียดได้ นะคะ งานเยอะ งานเยอะเลยเครียด เห็นไหมคะ เนี่ยเครียดนะ งานเยอะเงินเยอะก็เลยเครียด ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ รวมถึงโรคเสื่อมต่างๆ โรคพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอนะ โรคเสื่อมนะคะ ที่เกิดจากการกินนั่นเองนะ เบาหวานความมะ ความ <laughs> ความมัน เบาหวาน ความดัน ไขมัน เออ นะคะ ชาวมังกรก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน แต่คุณไม่ต้องกลัว คุณมี Wheel of Fortune นะ คือเป็นอะไรก็หายนะคะ คนป่วยหายเจ็บนะ คนเจ็บก็หายป่วย เออ นะ เจ็บหายป่วย ป่วยหายเจ็บ มียารักษา พบหมอพบแพทย์ดี พบยาดีนั่นเอง ชาวมังกรนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็รักษาหายนะคะ ก็ต้องระวังนั่นแหละเนาะนะคะ พอเวลา เอ่อ มันมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลเอาใจใส่ด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้อ้วนเกินไป อย่าปล่อยให้เครียดจนเกินไปนะ อย่าปล่อยให้เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของชาวราศีมังกร แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นคลิปรายเดือน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ